สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันที่ ผม ยืนอยู่นี่ก็คืออำเภออุ้มผางครับอันนี้เป็นถนนคนเดิน ของอุ้มผางก็มีแม่ค้าปะปาย ตามภาษา ของตลาดในชนบท ก็มีนักท่องเที่ยวมาสมทบบ้าง ก็ ไม่มาก ก็มีแบบปะปาย อันนี้ก็เป็นตลาดถนนคนเดิน สำหรับชาวบ้านมาซื้อของแล้วก็มาท่องเที่ยว อันนี้เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เช็คอินถ่ายรูป ปะ เดินด้วยกัน เดินไปถึงซอยตรงโน้นนะครับบ้านครูสันครับ ถ้ารู้ได้อีกซอยหนึ่งแล้วก็เดินอย่างนั้นก็ได้ อันนี้เขาทำให้นักท่องเที่ยวได้เช็คอิน ถ่ายรูป ประมาณนั้น อะไรนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินทะลุไปเรื่อยๆครับ จนถึงบ้าน ครูสัน ก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตาม ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันด้วยนะครับ ก็ เดินเล่นตามสะพาน ที่เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดิน ก็ยาวอยู่พอสมควร ผมจะดูว่ามันจะไปทะลุที่ไหน เขาก็ทำตามรางน้ำสาธารณะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมา ก็ จากถนนเส้นนั้นก็มาทะลุเส้นนี้ก็เป็น เส้นหลักเส้นกลางอีกที่หนึ่ง ก็ ดูกันครับว่า อ๋อมาตรงนี้มาโผล่ที่สถานีตำรวจนครบาลอุ้มผางครับตรงนี้ก็ธนาคารธกส.ผาง เป็นอำเภอเล็กๆก็มีความเงียบสงบดีก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามาผสมลงด้วย ต่อไป ร้านขายของเขาก็ขายแบบ ไปรษณีย์ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปเที่ยวเรื่อยๆ ก็เป็นสภาพของ ตลาด แล้วก็ตัวอำเภออุ้มผางเลย ก็เดิน มาโซนอีกทางหนึ่ง เพราะว่าเป็น นั่งทานที่ร้านได้ ร้านครูซันครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็น ร้านขนม ชากาแฟหรือ เขาขายแบบไหน อันนี้ก็เป็นตัวตลาดของอำเภออุ้มผางแหละ มันผ้าห่ม ก็มีขาย อันนี้บ้านปูสัตว์ ก็ขายเกี่ยวกับอาหาร ตรงนี้ก็ โรงพักของอำเภออุ้มผาง อันนี้ก็ทำไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้เช็คอิน ก็ตลาดอุ้มผางไม่มีอะไร มากก็ไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่ ก็เป็นตลาดชนบทครับ อุ้มผางยามเย็นยามพบค่ำ ก็เงียบสงบตาม ปกติภาษา อำเภอชนบท อำเภอหนึ่ง เงียบสงบ
กูรู้แล้วอูเลิกงานมาขับรถนะ แต่ว่าถ้าพูดโทรมาตอนที่ว่า
วง
อันนี้ค่ะ ที่หมู ที่กี่ ก็มีเครื่องขีด
ที่ไปถามไวไฟเขา
100 บาทค่ะ
ไม่เปลี่ยน
100
ร้อยพอไหม
เกินค่ะ 100 บาท
ร้อยเดียวร้อยเดียว 200 ครับ เราจะไปดูถนนคนเดินก่อนว่าเท่านี่ก็อีกมุมหนึ่ง ก็ คนก็เงียบ